ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่า คุณป้าศรีนวลเริ่มมาทำงานก่อนพระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ รู้แค่ว่า ทุกเช้า เวลา 6:20 น.ไฟชั้นล่างของอาคารราชการหลังเก่าจะเปิดขึ้น แม้วันที่ไม่มีใครเข้าเวร แม้วันที่เป็นวันหยุดราชการ ยามรุ่นใหม่เรียกเธอว่าป้า ทั้งที่ไม่มีใครเคยเห็นบัตรประชาชน ไม่มีใครรู้เลขประจำตัวข้าราชการ ไม่มีแม้แต่รูปถ่ายติดบอร์ดบุคลากร แต่ทุกคนรู้จักเธอ ผู้หญิงวัย60กว่า ผมกล้ามมวยต่ำ เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีซีด กระโปรงดำยาวคลุมเข่า รองเท้าหนังเก่าที่เดินแล้วไม่เคยมีเสียง โต๊ะของเธออยู่มุมสุดของกอง ติดตู้เอกสารเหล็กสีเทาที่ล็อกสนิม แฟ้มบนโต๊ะสูงเกือบถึงหน้าอก กระดาษเหลืองกรอบ ลายเซ็นยุคพิมพ์ดีด งานเก่ายังไม่เสร็จ งานใหม่จะมาจากไหน เธอมักพูดแบบนั้น ด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เหมือนพูดกับเอกสาร ไม่ใช่กับคน ไม่มีใครกล้านั่งโต๊ะข้างๆคุณป้า ไม่ใช่เพราะเธอดุ แต่เพราะเวลาคุณป้าก้มอ่านเอกสาร กระดาษจะขยับเอง เหมือนมีลมจากใต้โต๊ะ บางคนเคยเห็น เงามืออีกข้างหนึ่งโผล่มาจับแฟ้ม ทั้งที่คุณป้ามีแค่สองมือ วางอยู่บนโต๊ะตลอดเวลา วันหนึ่ง มีข้าราชการใหม่ชื่อเมธย้ายมาประจำกองนี้ เมธเป็นคนไฟแรง เชื่อในระบบ เชื่อใน KPI เชื่อว่าถ้าทำดีเดี๋ยวก็ได้ดี เขาเป็นคนเดียวที่ยิ้มให้คุณป้าศรีนวลทุกเช้า และเป็นคนเดียวที่ได้ยินคุณป้าพูดกับเขาโดยตรง งานของเธออย่าให้มันตกหล่นเหมือนป้า เมธหัวเราะ คิดว่าเป็นคำเตือนธรรมดา คืนหนึ่ง เมธต้องอยู่เวรดึก เพราะเอกสารโครงการเร่งด่วน งบประมาณหลายร้อยล้าน ต้องส่งเช้า ตอนตี 2ไฟในกองดับไปครึ่งชั้น เหลือเพียงโคมบนโต๊ะคุณป้าที่ยังเปิดอยู่ ทั้งที่ไม่มีใครควรอยู่ตรงนั้นแล้ว เสียงพลิกกระดาษดัง ช้า สม่ำเสมอ เหมือนนับเวลา เมธเดินเข้าไปดู เห็นคุณป้านั่งอยู่ในท่าเดิม ไม่ขยับ ไม่หายใจ บนแฟ้มตรงหน้าเป็นชื่อโครงการเดียวกับที่เขาทำ แต่ปีงบประมาณคือ พ.ศ.
2542 ชื่อผู้รับผิดชอบคือศรีนวลนาคแก้ว สถานะโครงการ ยังไม่แล้วเสร็จ เมธค้นเอกสารเก่าจนเช้า เขาพบว่าเมื่อ 20 กว่าปีก่อน คุณป้าศรีนวลเคยเป็นหัวหน้าโครงการเดียวกัน โครงการที่ถูกเร่ง ถูกตัดงบ ถูกโยนความผิดให้เธอคนเดียว วันที่เอกสารต้องส่ง คุณป้าอยู่เวรคนเดียว เพื่อแก้งานจนเสร็จ และเสียชีวิตจากเส้นเลือดในสมองแตก หน้ากองเอกสารตอนตี 3 เอกสารถูกเซ็นรับ แต่ชื่อคนทำงานถูกลบออก เช้าวันนั้น โต๊ะคุณป้าว่างเปล่า แต่แฟ้มโครงการของเมธมีโน้ตแปะไว้ ป้าจัดเรียงให้แล้ว เหลือแค่เธอรับผิดชอบมันจริงๆ อย่าทิ้งงาน อย่าทิ้งคน เหมือนที่เขาเคยทำกับป้า ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นคุณป้าศรีนวลอีก แต่ทุกคืนที่มีงานเร่ง ทุกคืนที่มีคนอยู่เวรคนเดียว จะมีไฟโคมหนึ่งดวงเปิดขึ้นเอง และถ้าคุณเผลอทำงานลวกๆ แฟ้มจะหล่นจากชั้น เปิดไปหน้าที่คุณควรรับผิดชอบ เพราะในอาคารราชการแห่งนี้ บางคนยังอยู่เวรไม่เสร็จ แม้จะตายไปแล้วก็ตาม